สวัสดีครับ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าบำรุงผลให้หวานต้องเติมแป้งกับน้ำตาลเยอะๆ หมายความว่าเราต้องไปซื้อแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า ซื้อน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายมาใส่ในช่วงที่ผลมันใหญ่เนี่ยใช่ไหมก็ต้องตอบก่อนนะครับว่าไม่ใช่ และที่เพื่อนๆปลูกเมลอนปลูกลองกองมังคุดทุเรียนลำไยแล้วมักชอบใช้คำว่าปุ๋ยหวานปุ๋ยหวานไม่แน่ใจว่าหวานนี้ในที่นี้นี่คือไปชิมหรือเปล่าหรือมันมีหน้าตาเหมือนน้ำตาลทรายพวกโพแทสเซียมซัลเฟตโพแทสเซียมคลอไรด์อะไรอย่างนี้ชาวนาชาวไร่สมัยโบราณก็มองดูว่าเออมันเป็นปุ๋ยหวานก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกเนี่ยไม่มีปุ๋ยหวานหรือที่เราไปเรียกปุ๋ยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ว่าปุ๋ยนาจริงๆแล้วในโลกใบนี้ก็ไม่มีปุ๋ยนาแต่ชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวใช้ปุ๋ยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์เคยจนเคยชินจริงๆแล้วถ้าเป็นอเมริกาเขาก็จะใส่ในพวกถั่วเหลืองในญี่ปุ่นในมาเลเซียก็ใส่พืชอื่นๆเยอะแยะมากมายแต่เราเรียกติดปากเป็นปุ๋ยนาทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยปลูกมะม่วงปลูกผลไม้ที่อยากจะให้มันหวานเนี่ยความจริงแล้วสายพันธุ์เนี่ยมีความสำคัญนะจะบอกว่าปุ๋ยสำคัญกว่าสายพันธุ์ก็ไม่น่าใช่ทำไมสายพันธุ์ก็สำคัญก็ลองดูมะขามหวานกับมะขามเปรี้ยวถ้าพันธุ์เปรี้ยวใส่ปุ๋ยที่ว่าหวาน <laughs> ยังไงก็ไม่ค่อยหวานแต่มะขามหวานเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยมันก็เปรี้ยวอ่าเห็นไหมฮะก็มีความสอดคล้องสัมพันธ์กันแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับนะฮะธาตุสารอาหารต่างๆนั้นมีอิทธิพลต่อรสชาติของผลไม้ที่สุกรวมถึงกลิ่นหวานสีสันด้วยเหมือนกันการให้ปุ๋ยเนี่ยถ้าไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งห้าหมู่ของพืชถ้าเป็นแฟนคลับไทยกรีนอโกรหรือชมรมเกษตรปลอดสารพิษจะคุ้นชินว่าเราเรียกการกินอาหารของพืชเนี่ยว่าห้าหมู่ห้าหมู่นั้นก็หมายถึงว่าต้องครบทั้งสิบหกธาตุไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กทองแดงแมงกานีสสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัมเนี่ยต้องครบตัวนี้ถ้าขาดตัวหนึ่งตัวใด ประสิทธิภาพต่อให้ใส่ เอ็น พี เค สูตรเสมอเยอะแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าขาดแมกนีเซียมโบรอนเหมือนเติมน้ำใส่ตุ่มหรือใส่ถังไม้โอ๊กมันอยู่ก้นโอ่งหรือก้นถังพืชก็ไม่สามารถที่จะระดมมาเลี้ยงได้มาแปลงรูปนะจากกระบวนการสังเคราะห์แสงที่เขานะใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศและก็จากน้ำแล้วก็ไปผ่านกระบวนการกระตุ้นจากแสงและคลอโรฟิลล์เพื่อสร้างตัวน้ำตาลหรือกลูโคสแล้วก็บวกกับพวกน้ำกับออกซิเจนเพื่อเปลี่ยนแปรรูปไปเป็นโปรตีนวิตามินอะมิโนไขมันกรดอินทรีย์เอนไซม์ต่างๆไปเปลี่ยนหล่อเลี้ยงสรีระต่างๆของเขาที่อยู่ในรูปของคาร์โบไฮเดรตโครงสร้างหลักๆที่เราได้เคยคุยกันไปในคลิปก่อนๆที่คาร์โบไฮเดรตโครงสร้างหลักก็จะได้พวกเซลลูโลสลิกนินเฮมิเซลลูโลสก็จะไปหล่อเลี้ยงสะสมถ้าไปดูในบางตำราของปราชญ์ชาวบ้านบางท่านนี่ดูแล้วก็ปวดหัวนะ <laughs> บอกใช้กากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายไปโรยรอบโคนต้นแล้วจะทำให้ต้นผลไม้นั้นมีรสหวานอันนั้นไม่ได้บอกว่าถูกนิดหน่อยนะผิดแต่ถ้าใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์ห้าสิบปุ๋ยคลอไรด์โพแทสเซียมซัลเฟตหรือศูนย์ศูนย์หกสิบโพแทสเซียมคลอไรด์หรือโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก อันนี้ก็ต้องตอบว่าถูกอยู่บ้างถูกไม่หมดนะถูกอยู่บ้างถูกที่หมดนี่มันต้องเกิดจากการดูแลบำรุงรักษาการสะสมอาหารต้องให้ใบของผลไม้ของเราเนี่ยมีความเขียวเข้มเขียวเข้มเต่งตึงทั้งกิ่งก้านใบเพื่อให้สะสมอาหารแป้งน้ำตาลอะมิโนอะไรต่างๆเนี่ยมากเพียงพอพอเขาติดดอกออกผลผลอ่อนๆเนี่ยนะครับกระบวนการตรงนี้เนี่ยน้ำตาลกับแป้งอย่างน้อยก็จะเคลื่อนย้ายใบจากใบกิ่งก้านเนี่ยมาให้ลูกหรือผลของเขาส่วนโพแทสเซียมจริงแล้วมันมีตัวหนึ่งคือโบรอนไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่ขับเคลื่อนท่อน้ำท่ออาหารนี่เป็นเหมือนถนนเป็นเหมือนเลนส่วนไอ้ตัวโพแทสเซียมกับโบรอนเนี่ยทำหน้าที่เหนี่ยวนำเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาลไปสู่ผลได้ดีนั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์ห้าสิบ ศูนย์ศูนย์หกสิบหรือ สิบสาม ศูนย์สิบหก แล้วจึงทำให้ผลไม้มีรสหวานดีขึ้นเอาแล้วแต่ถ้าทุเรียนมะม่วงลองกองมังคุดเงาะของเพื่อนๆมีใบเยอะจริงแต่มันใบมันเขียวสดหนาไม่เขียวเข้มนะไม่แข็ง ไม่กรอบอาจจะไม่กรอบที่พูดได้เห็นภาพใบก็เขียวสดตัวนี้ท่านใช้ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ก็จะไม่ได้รสชาติที่หวานดั่งใจหรือตามที่เกษตรกรผู้บริโภคหรือลูกค้าของท่านเนี่ยต้องการเพราะว่าเขาไม่มีแป้งและน้ำตาลที่มากเพียงพอเพราะฉะนั้นในห่วงช่วงที่ติดผลเนี่ยถ้ามีฝนตกหรือใครไปใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกคำว่ามีผลนี่คือมีผลแล้วใกล้จะเก็บเกี่ยวเอาไปจำหน่ายรับรองได้ว่าถ้ามีฝนหลงฤดูมีการสะสมอินทรีย์วัตถุที่โคนต้นยังตกค้างอยู่มากจนเกิดใบอ่อนถ้ามีเพียงพอพอเหมาะพอดีเพราะผลนี่เขาก็ต้องการไนโตรเจนในการขยายผลให้ใหญ่ตั้งแต่ผลอ่อนอยู่เหมือนกันผลระยะต้นระยะกลางแต่ถ้าจะเก็บเกี่ยวแก่จนจะเก็บเกี่ยวอีกประมาณสิบหรือสิบห้าวันอันนี้มันต้องเตรียมดูแลในห่วงช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยให้ดีอย่าให้ใบมีลักษณะการเขียวสดเขียวไม่เข้มไม่มีอาหารที่เพียงพอแต่ถ้าเพื่อนๆสามารถทำให้ใบของมะม่วงทุเรียนลองกองมังคุดสละลิ้นจี่มะขามเมลอนแคนตาลูปอะไรก็ตามเนี่ยมีใบเขียวเข้มแล้วใส่ปุ๋ยตัวที่มีโพแทสเซียมเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวนำแป้งและน้ำตาลไปสู่ผลในห่วงช่วงนี้ถ้าเป็นเทคนิคของไทยกรีนอโกรหรือชมรมเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยนะส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้ใช้ร่วมกับตัวแคลเซียมโบรอนบางคนก็ใช้สูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งจุดสอง กิโลบวกกับโบรอนพืช สี่ ขีดละลายน้ำหนึ่งปี๊บเอามาใช้ครั้งละร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่เดี๋ยวนี้ไทยกรีนอโกรเขามีสำเร็จรูปชื่อ ที จี เอ Cal จะใช้ตัวนี้ฉีดพ่นการกินอาหารสะสมของมะม่วงทุเรียนลองกองมังคุดแคนตาลูปเมลอนอะไรต่างๆก็มีเทคโนโลยีเราจะให้กินปุ๋ยจากทางดินก็ได้เสริมด้วยทางใบก็ได้แต่ที่แน่ๆต้องให้ครบห้าหมู่ทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมถ้ารวมธาตุที่ไม่ต้องซื้อก็ออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ทำเกษตรปลูกพืชไร่ไม้ผลเพื่อจำหน่ายเนี่ยก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะต้องอาศัยตัวช่วยคือเป็นปุ๋ยทางใบเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวบางทีก็ไม่เพียงพอต้องให้เขามีการกินให้อิ่มสะสมอาหารให้มากเพียงพอเลี้ยงให้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญในยุคที่มีบ้านเรามีปัญหาเรื่องแล้งซ้ำซากฝนตกก็ท่วมซ้ำซากเนี่ยเจ้าสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์จึงมีความสำคัญที่จะทำให้พืชเขาสามารถมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อสะสมอาหาร คำว่าสะสมอาหารเมื่อกี้พูดไปแบบไวๆว่าแต่ถ้าปล่อยให้ขาดตัวหนึ่งตัวใดขาดแมกนีเซียมขาดโบรอนขาดแคลเซียมไอ้ที่ทำมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยบาทมันจะเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท เพราะลักษณะการที่เขาจะต้องระดมสารอาหารทั้งห้าหมู่เนี่ยถ้าเป็นคนก็โปรตีนวิตามินไขมันเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตถ้าขาดวิตามินก็เดี๋ยวเลือดออกตามไรฟันผมร่วงตาเหลือกแต่กินโหขาหมูกินนู่นกินนี่เยอะแต่ขาดพืชก็เหมือนกันเหมือนเราเอาน้ำใส่ในโอ่งแต่บังเอิญโอ่งแตกเป็นรูปตัววีลงมาความสูงจากปากโอ่งลงมาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันก็บรรจุในตุ่มนั้นได้แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้อีกด้านหนึ่งของตุ่มเนี่ยมันสูงก็จริงเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมใส่พวกจุลธาตุพวกเหล็กทองแดงแมงกานีสสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัมนิกเกิลก็จะอยู่ในพวกซิลโคเทรสนะพวกไคโตซานอยู่ในปุ๋ยพวกธาตุรองธาตุเสริมต่างๆก็จะมีอยู่ตัวนี้ถ้าท่านดูแลการสะสมอาหารให้ใบเขียวเข้มกิ่งก้านเต่งตึงรสชาติเมลอนแคนตาลูปมะม่วงส้มทุเรียนลองกองมังคุดสละมะขามหวานก็จะมีรสชาติสีสันที่สวยงามหวานรสชาติดีสีสวยเทคนิคนี้ยังเอาไปใช้พวกไม้ดอกไม้ประดับพวกโป๊ยเซียนพวกพังพวยพวกไม้สีไม่เกี่ยวกับไม้ด่างนะไม้ด่างก็สวยฮะทำให้ใบเขียวก็สวยสีขาวที่ด่างก็มีสีสันได้เหมือนกันตัวกลไกที่จะเคลื่อนย้ายแป้งจากใบกิ่งก้านไปสู่ผลเนี่ยคือโพแทสเซียมกับโบรอนพอช่วงก่อนใกล้จะเก็บเกี่ยวควรใส่ปุ๋ยพวกตัวท้ายสูงกับแคลเซียมโบรอนฉีดกระหน่ำในช่วงนี้รสชาติถูกปากถูกใจแล้วถ้าใบไม่เขียวสดไม่เขียวเข้มแสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าบ้าบ้าใบมาพร้อมกันกับความอ่อนแอบ้าใบแสดงว่ามีไนโตรเจนสูงใส่ปุ๋ยอาจจะผิดสัดส่วนเป็นพวกตัวหน้าสูงเกินไปหรือหลายคนบอกเอ้ยผมก็ไม่ได้ใส่นะก็แสดงว่ามีอินทรีย์วัตถุปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่ที่โคนต้นสูงหรือฝนตกฝนลงฤดูตัวนี้ก็ต้องฉีดสูตรพวกยับยั้งใบอ่อนป้องกันผลร่วงอย่าลืมนะครับชอบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษให้คิดถึงไทยกรีนอโกรผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ